แฟนคลับของกีนะครับวันนี้ที่มา ร่วมงานมินิคอนเสิร์ตนะครับก่อนถึงวันเกิดอายุ 21 ปี ของปั๊มนะ20 แล้วนะเว้ย20 โตแล้วนะฮะ
21 แล้ว
ก็อยากจะพูดว่า ดีใจมากนะครับที่ ได้รู้จักกับปั๊มนะฮะ ได้สนิทกันแล้วก็ได้ เกิดมีความรักระหว่างสองคนเกิดขึ้นมา ก็ถือว่าปั๊มเป็นน้องชายที่ เสมือนน้องชายจริงๆนะครับผมก็ ทุกครั้งที่ได้เจอกันได้คุยกันก็ สัมผัสได้ว่า ปั๊มก็รักผมมากแล้วผมก็รักปั๊มมากนะฮะและที่สำคัญนะครับวันนี้ผมต้องขอ เสียงดังๆนะครับให้กับป้าป้ากับมาของปั๊มนะฮะที่ทำให้ปั๊มเกิดมาได้นะ
เฮ้ย ถูกต้องครับถูกต้อง
สองคนนี้ท่านนะฮะ ที่ทำให้ปั๊มมายืนอยู่ตรงนี้ได้นะฮะ แล้วก็เป็น
อุ้ย
โอ้วันนี้คุณครูขอเสียงกับครูการด้วยนะฮะ
มาช้ายังดีกว่าไม่มา
ขอเชิญมาเวทีหน่อยดีกว่าฮะ
มาช้ายังดีกว่าไม่มา
โอ้ ไม่ได้เจอตั้งนาน
ให้ฟังแบบอุ้ยเคาะไปถึงถนนเลยนะ
นี่อยู่ทองหล่อซอย 10เพราะไปถึงเอกมัย 21โรงเรียนครูการเลย โอ้โห
ใกล้ๆมินิมาร์ทใครไม่รู้เนาะ
นะ ที่มันจะเจ๊งแล้วอะตอนนี้
อุ้ยคน
ไหนอวยพรวันเกิดให้กับ ลูกศิษย์หน่อยฮะ
เหรอ
ใช่ฮะ
เอาย้อนไปก่อน คือเห็นเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่เชียงใหม่เลยนะ จำได้ว่าใช่ไหมใช่ไหม ตอนออดิชั่น <laughs> เดือนที่ออก <laughs> ตอนออดิชั่นที่เชียงใหม่ครั้งแรกเลยก็แต่งตัวสีเสื้อผ้างงๆ
เห็น
มากับพี่สาวแล้วก็น้องชาย แล้วก็ตอนนั้นยังบอกเดินไปบอกเขาเลยเฮ้ยไปซ้อมมาเยอะๆเพราะดูท่าทางมันแบบมันไม่ค่อยได้อะไรกับชีวิตงงๆไม่ใช่การเตรียมตัวเขาเรียกว่าชีวิตจริงๆเป็นแบบนี้มันก็คือดีแล้วไง
ชีวิตจริงก็เป็นแบบนี้งงตลอดครับ
ก็ไปบอกเขาเพราะตอนนั้นยังไม่รู้จักเลยบอกเฮ้ยไปซ้อมมานะออกมาครูการตอนนั่งเป็นกรรมการอยู่แล้วก็เดินออกมาบอกให้เขาไปเตรียมตัวมาเผื่อเข้ารอบหน้ารอบ50ตอนนั้นยังรอบแรกอยู่เลยแล้วพอลงมาข้างล่างมาเซเว่นก็เจอเราขึ้นรถตุ๊กๆพี่น้อง3คนมาถึง จำแม่นจำแม่น
บอกรายละเอียดขนาดนั้นเลยโอเค
แค่นั้นแหละก็บอกว่าจะอวยพรว่าคือปั๊มเนี่ย เป็นลูกศิษย์ในซีซั่น 5เนี่ยพูดตรงๆว่าลูกศิษย์ที่ก่อนเข้าบ้านเลยแล้วก็สนิทส่วนหนึ่งแล้วก็รักที่สุดก็คือคนที่ยืนซ้ายกับขวาทั้งสองคน เพราะว่า คือมันรักหลายคนแต่ว่าสองคนนี้เป็นคนที่เราคาดหวังแล้วก็ เชียร์อยู่ในใจลึกๆว่าขอให้มันถึงรอบชิงกันเถอะมันจะตกวีคไหนไหมวะมันจะอะไรยังไง
ของผมตั้งแต่วีคแรกอะ
อันนี้เป็นเคสที่กรรมการต้อง study เลย จริงๆนิดเดียวว่าคือตอนแรกเข้ามาเนี่ยทุกคนก็แบบว่า มันร้องได้ถึงเลือกมันเข้ามา พอสักพักหนึ่งพอวีคแรกทุกคนก็เริ่มหันมาด่าครูไว้ ว่า มึงเลือกอะไรของมึงมาเนี่ย เพราะว่าเวลาใครที่จะเข้ารอบหรืออะไรยังไงเนี่ยเขาจะคุยกันว่ากรรมการเหมือนครูเป็ดครูรักก็จะหันแบบว่า ร้องได้ใช่ไหมน้องการอันนี้ร้องโอเคใช่ไหมพอมันเทสมันก็หลอกเก่งมากมันก็ร้องได้มันก็ร้องได้ นั่นแหละที่มาอวยพรเลยดีกว่าเดี๋ยวจะได้ฟังเพลงว่าขอให้ ปั๊มเป็น มาเอาอะไรเดี๋ยวที่จะซีเรียสนึกก่อน <laughs> ปั๊มเป็นเด็กดีอย่างเงี้ยแต่ว่าดีอีกก็ดีนะลูก ดีแล้วก็ดีเข้าไปอีกมันจะได้แบบว่าแฟนคลับมันจะได้ทะลุทะลวงไปถึงปากซอยเอกมัยไปถึงนู่นได้เลย คือข้อดีของเขาคือเป็นคนที่นิสัยมันอย่างเงี้ยแหละมันก็คือข้อดีของปั๊มอ่ะ คือจริงใจแล้วก็มีอะไรที่พูดมันก็พูดออกมาแต่บางครั้งมันก็ไม่พูดมันก็ดีเลย นั่นแหละก็คือเขาเป็นคนอย่างเงี้ยแหละน่ารักมาก ส่วนอันนี้ก็ดีเสมอต้นเสมอปลายเป็นพี่ใหญ่ที่ดีมากเหมาะสมแล้วที่ได้ อุ้ย โอ้โหนั่นหน้าแอปเด็กสุดฤทธิ์ <laughs> ฟังเพลงเพราะๆอย่าเพี้ยนนะ
ขอเสียงกับครูการด้วยครับ
ขอบคุณครูมากฮะ ครูการเพลงหนึ่งฮะ
ครูการสักหนึ่งเพลงไหมฮะใครอยากฟังครูการร้องเพลง
แม่ฮะ วันเกิดผมนะฮะ
ใครอยากฟังครูการร้องเพลง
ไม่
เรารีบลงเลยปะ
จริงๆเพลงนี้ไม่รู้นะดนตรีคงเล่นได้แต่ฉันจำไม่ได้ฉันอยากร้องอะปั๊มมาก ผู้ที่ดีที่สุด
โอเค